เตรียมสาม ปลาช่อน้อยอีกแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ อืมว่างเบ็ดเงี้ยปลาเข็งหน่อย อืมสิล่อล่อล่อปลา นี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ เดี๋ยวน่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอานะครับ บรรยากาศอืม ได้อีหลี หลังนี้ว่าจังได หลังนี้หลุดครับอืม มาเป็นยังครับ เดี๋ยวมือแรงเข้ามาแก่โตไหม หลังนี้เบ็ดหาย บ่หาย โอ้โหบ่อยู่ บ่อยู่นะครับเบ็ดจุ่มเลย เสียดายเสียดาย เลื่อนฝนตกไปเลยมายามนะครับ ดูอีกหนึ่งคันโอ้ เพื่อนผมไปเลยมายามนาสิรุดอีกครับ อืม เบ็ดติดเนี่ยนะครับ เสียดายเลย เอาเสียมือไหมด้วยนี่ โอ้โห มาช้าไปนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่กิน หลังนี้ก็ยัง ไม่กินนะครับ เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืน บ่ได้มายามครับแต้มสอง หลังนี้บ่ได้ใส่นะ ไม่อย่าบ่กิน โอ้บ่มีป่าบ่นี่ให้ จะมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เออ เตรียมสาม ปลาช่อนน้อยอีกแล้ว <laughs> เตรียมที่สาม โอ้โมนี่นะจะเป็นลูกมันนะ ครับผลประกอบการมื้อนี้โอ้โห เบ็ดสิบหลังนี่ครับเหยื่อเขาบ่หลาย เขาเลยใส่บ่หลายนะครับได้มาสามตัว คุณนี่ครับพอดี โอ้โห มันหมานครับ เหยื่อปลาเข็งสิบหลังครับ ทำงานครับ มาแล้วเนี่ยเอามาใส่นะครับ ถือเอาเลย